สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการโทรทัศน์วัฒนธรรมที่เคารพครับ วันนี้เราพาศิลปินพื้นบ้านกำแพงเพชรนะครับ ห้าหมู่นะฮะหมู่สามนครชุมหมู่สี่นครชุม บ้านวังพระธาตุบ้านเขาทอง และวังแขมนะครับ มาชมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับ ชาวเขาทองนครสวรรค์นะครับพยุหคีรีนครสวรรค์นะ ซึ่งขณะนี้เรามาถึงที่นครสวรรค์แล้วนะครับ ได้รับการต้อนรับจากสภาวัฒนธรรมตำบลเขาทองอย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ และเรากำลังจะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันหลวงพ่อดูแลเราเป็นอย่างดีทีเดียวนะครับ ท่านลองชมเลยครับว่าวัฒนธรรมเขาทองของนครสวรรค์กับวัฒนธรรมเขาทองของกำแพงเพชรเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะครับเชิญติดตามชมเลยครับ
ศิลปินพื้นบ้านด้านการแสดงของจังหวัดกำแพงเพชร อันประกอบด้วย หมู่สาม ปากคลองใต้ หมู่สี่ ปากคลองกลาง ตำบลนครชุม ตำบลวังพระธาตุ หมู่บ้านเขาทองกำแพงเพชร และศิลปินตำบลวังแขม เดินทางไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านวัฒนธรรม การแสดงกับศิลปินพื้นบ้านชาวเขาทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วประเทศ เกือบบ่ายโมงของวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จึงเดินทางถึงศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชนตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ วัดเขาทองที่เราไปศึกษาแลกเปลี่ยนการแสดง ตั้งอยู่ที่บ้านเขาทอง เลขที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หมู่สี่ ตำบลเขาทอง อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เจ้าอาวาสคนปัจจุบันคือ พระครูนิพาธรรมวงศ์ เจ้าคณะปกครองสงฆ์ เจ้าคณะตำบลย่านมัดซี วัดเขาทอง ท่านกรุณากล่าวต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง ตามด้วยการแสดงของเยาวชนเขาทองหลายชุด เด็กๆได้แสดงอย่างน่าสนใจยิ่ง ดูพวกเขาแสดงได้อย่างดีและมีความสุข ได้รับการถ่ายทอดจากประชาชนชาวเขาทอง น่าเสียดายที่คณะของเราไม่มีโอกาสได้พบกับประชาชนชาวเขาทอง พบแต่เยาวชนมาแสดงให้เรามาชมอย่างสนุกสนาน แต่ไม่ผิดหวังเลย เด็กๆแสดงได้เยี่ยมยุทธจริงๆ หลังจากที่ได้ชมการแสดงจากคณะของเยาวชนชาวเขาทองแล้ว ประชาชนชาวกำแพงเพชรที่มีความเป็นศิลปินสาขาการแสดงห้าหมู่บ้านได้แสดงแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอย่างน่าชื่นชม โดยศิลปินพื้นบ้านวังแขมนำเสนอเพลงชอยอย่างน่าฟังเรื่องการท่องเที่ยวสถานที่สำคัญในจังหวัดกำแพงเพชร ศิลปินสาขาการแสดงชาวนครชุมหมู่ที่สามนำเสนอเพลงคล้องช้างและรำโทนอย่างสนุกสนานและจับใจยิ่งนัก ศิลปินจากหมู่ที่สี่ชาวนครชุมนำเสนอการแสดงลิเกป่าและระบำร้องแก้อย่างน่าชื่นชม ศิลปินพื้นบ้านวังพระธาตุนครไตรตรึงนำเสนอระบำกอไก่อย่างสนุกสนาน เยาวชนจากโรงเรียนนครไตรตรึงแสดงทั้งสองชุดคือชุมชนเขาทองกำแพงเพชรและวังพระธาตุภายใต้การดูแลของอาจารย์นิชราพรหมประภัยแสดงได้อย่างวิเศษที่สุดเด็กๆที่เขาทองนครสวรรค์ตั้งใจชมกันอย่างมากถือเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมอย่างคุ้มค่าที่สุด หลังจากแสดงจบคณะศิลปินพื้นบ้านของเราไปกราบพระในวิหารและออกเดินทางไปสู่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์เพื่อชมปลาน้ำจืดและชมนกน้ำในบึงบรเพชรทะเลน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยในตอนเย็นของวันเดียวกันด้วยความประทับใจ
ท่านผู้ชมครับหลังจากที่ได้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับชาวเขาทองนครสวรรค์แล้วนะครับ ชาวเขาทองกำแพงเพชรซึ่งอพยพมาจากเขาทองนครสวรรค์เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วนะครับต่างมีความสุขมากทีเดียวที่ได้กลับมาที่บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุมชน นครชุมนะฮะหมู่สามหมู่สี่ชุมชนนครไตรตรึงวังประทาสนะครับชุมชนเขาทองที่นครไตรตรึงและชุมชนวังแขมนะครับต่างมีความสุขมากที่ได้แสดงวัฒนธรรมท้องถิ่นของตัวเองให้กับประชาชนชาวเขาทองและชุมชนเขาทองนครสวรรค์ได้ชมนะครับ ซึ่งต้องขอบคุณสภาวัฒนธรรมตำบลเขาทองนะครับสภาวัฒนธรรมจังหวัด นครสวรรค์นะครับและศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับที่มอบทุนให้เราดำเนินการเรื่องเหล่านี้พาศิลปินพื้นบ้านไปชมเรื่องราวของเขาทองนะครับ เรื่องของวัฒนธรรมนั้นเป็นเรื่องสูงส่งอย่างยิ่งนะครับ ถ้าเรามีโอกาสได้ศึกษาให้ชัดเจนและลึกซึ้งนั้นน่าจะเป็นคุณประโยชน์ต่อบ้านเมืองของเราอย่างยิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ลาท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ